กศนเพื่อทุกคน หวังให้ปวงชน ทุกคนมีการศึกษา ส่งเสริมสร้างสรรค์ให้มีปัญญา ให้มีวิชา นำมาพัฒนาชาติไทย ความรู้คือแสงทองนำทางหวังให้เลือนลาง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน รายการก้าวไกลกับกศน.ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเหมือนเช่นเดิมนะคะ รายการนี้เป็นรายการวิทยุเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ของสถาบันพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ซึ่งผลิตขึ้นเพื่อให้สาระความรู้และความบันเทิงแก่ท่านผู้ฟัง สำหรับรายการในวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวกิรกิจวงจันทึก ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม เป็นผู้ดำเนินรายการ จะได้นำข้อมูลสาระความรู้ในเรื่องกล้วยๆ มานำเสนอแก่ท่านผู้ฟังในช่วงหน้า ตอนนี้พักรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะคะ
เชิญที่ไปเที่ยวเล่นนครพนมเบิ่งจักเทือลองเชื่อคำน้อง สาวนครผิวเหลืองอ่อนดังทองยามสาวลงลอยล่องริมฝั่งโขงยามแล ไม่ก็ขาวสาวลาวก็สวย มวยผมดำน้ำบ่อก็ใส สวยแท้คือสาวผู้ไทยสวยบาดใจชายสาวยวนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวนก็งาม ของเจ้าเอ๋ยไหลหลังดังน้ำใจชาวอีสานคงมันเลิศล้ำหากแม้นใครไปพบสาวงามคำคำจะอีก็งามมุกดาหารยอดพระทู ถ้าอุแทนหรือจะเป็นหน้าแก่ สวยจริงแม่สาวเจ้าเรนู หน้าหวานสาวดอนตาลก็น่าดู สวยเด่นงามรู้สาวท่า พนมสวยเด่นงามรู้ผู้สาวท่าพนม ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแค่พี่ชายเอ่ยท่านพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลอมซองกะจังแม่นกา มาวอนอยากสอนเสื้อขน้ำเดผมเจ้าเพกลางเอ่ย ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อายไปพ่อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้แต่ใจนางนั้นชื่นชมดอกแค่พี่ชายเอ่ยท่านพี่อยากได้ละเอาไว้ถ้ากลอมซองกะจังแม่นกา มาวอนอยากสอนเสื้อขน้ำเดผมเจ้าเพกลางเอ่ย กลางเอ่ยเจ้าคนผมเพกลางเอ่ย
หลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้วนะคะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องกล้วยกันค่ะ กล้วยเป็นพืชที่ขึ้นทั่วๆไปในเขตร้อน โดยเฉพาะในบ้านเราประเทศไทย มีความคุ้นเคยกันมาแต่โบราณโบราณ คนไทยสมัยก่อน ปลูกเป็นไม้ประจำบ้านเลยทีเดียว มีแทบทุกบ้าน เพื่อใช้ประโยชน์สารพัด เมื่อ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีที่ผ่านมา ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ สมัยก่อนจะนิยมใช้เป็นอาหารเลี้ยงทารก โดยเฉพาะพออายุได้หนึ่งเดือน ผู้เฒ่าผู้แก่จะนิยมบดกล้วยเละๆ เรียกภาษาชาวบ้านว่ากล้วยบด แล้วป้อนให้ลูกหลานกินเป็นอาหารเสริมประจำวัน นอกจากนมแม่ ณ วันนี้องค์การอนามัยโลกและประเทศไทยเรา โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข มีโครงการรณรงค์เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวอย่างน้อยหกเดือน และนอกจากนี้กรมอนามัยโดยกองอนามัยครอบครัว ได้เสนอให้บรรจุการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นจปฐ ความจำเป็นพื้นฐานของประชาชน เพื่อให้เด็กเจริญเติบโตมีสติปัญญา อารมณ์เข้ากับสังคมได้ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ เริ่มในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน กล้วยจัดเป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปี มีลำต้นอยู่ใต้ดินที่เราเรียกกันว่าหน่อกล้วย ส่วนที่เหนือต้นเป็นลำต้นเทียม เกิดจากภายในห่อหุ้มซ้อนกัน มีลักษณะคล้ายเป็นลำต้นใบเดียวขนาดใหญ่ ออกเรียงเวียนสลับกันรูปขอบขนาน ปลายตัดขอบเวียน เส้นกลางใบแข็งมีเส้นใยจำนวนมาก ออกจากเส้นกลางไปทั้งสองข้าง ขนานกันไปจรดขอบใน ก้านใบยาวเป็นส่วน ดอกออกเป็นช่อ เรียกว่าปลี ห้อยลง ก้านช่อดอกแข็ง ดอกย่อย แยกเพศ อยู่บนต้นเดียวกัน ดอกเพศเมียจะอยู่ตอนล่างของช่อดอกและบานก่อน แต่ละช่อย่อยจะรองรับด้วยใบประดับขนาดใหญ่สีม่วงแดง ดอกย่อยรูปทรงกระบอก มีกลีบดอกหกกลีบ มีหนึ่งกลีบเดี่ยวขนาดเล็ก ที่เหลืออีกห้ากลีบ เชื่อมติดกันเป็นหลอดปลายแยกเป็นห้าแฉก ผล ทรงกระบอกหรือมีเหลี่ยมเล็กน้อย เปลือกหนาสีเขียว เมื่อสุกเปลือกจะมีสีเหลือง มีรสหวานรับประทานได้ค่ะ ส่วนผลดิบใช้เป็นยาสมุนไพร รักษาอาการจุกเสียดหรือว่าอาการท้องเสีย กล้วยเป็นพืชที่มีคุณค่า เป็นพืชประจำครัวเรือน ยังมีคำคำหนึ่งนะคะที่เป็นมงคลว่า ปลูกเอาไว้หน้าบ้านหรือหลังบ้านก็ได้ จะทำอะไรก็จะได้สำเร็จง่ายๆแบบกล้วยๆนั่นเองค่ะ กล้วยเป็นพืชใช้ประโยชน์ได้สารพัดทุกๆส่วนของกล้วย นอกจากเป็นอาหารแล้ว ลำต้น ใบ และอื่นๆมีคุณค่า ได้แก่ส่วนที่ใช้ผลดิบ ผลสุก หัวปลี ผล ใบ และราก คุณค่าทางโภชนาการ ให้คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน กากไฟเบอร์ กรดอะมิโน วิตามิน เอ บี ซี แคลเซียม เหล็ก และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ค่ะ สำหรับในช่วงแรกนี้นะคะ ก็ได้รับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องกล้วยไปพอสมควรแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้นะคะ พักฟังเพลงกันอีกสักเพลง เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สายลมพัดสาเมื่อคราหน้าหนาวคิดถึงเดคิดถึงคราวเมื่อก่อนสองเฮาเคียงคู่สุขสม นัดมาพบกันเที่ยวงานพระธาตุพนม จุดธูปขอพรกลางลมหากอย่าลมยามอายห่างไกล หัวใจดวงเก่าเฝ้าคอยนับวัน ริมฝั่งของคืนมีพระจันทร์แสงนวลนวลเฮาสองเคียงไกล อายเคยควงแขนเป่าคลอหยอกล้อเดือนงาม นานแล้วทิ้งบ้านหักไป เป็นจังใดหายตามสายลม งานธาตุพนมหนาวลมน้องคมคืนใจ ผู้คนหลั่งไหล กราบไหว้ขอพรพนม บ่มีเงาอายคืนมาเหมือนดังคารม เจ็บเหงาในใจเหลือคมวอนธาตุพนมอุ้มสมหักสง สายลมโบยโบกนั่งโศกเศร้าแสนคิดถึงเด คิดถึงแฟนผู้เคยเป่าแคนล้อแดนฝั่งโขง วอนสายลมสั่งน้องยังเฝ้าคอยซื่อตรง แม้นอายได้ดีสูงส่งอย่าลืมฝั่งโขงนครพนม สายลมโบยโบกนั่งโศกเศร้าแสนคิดถึงเด คิดถึงแฟนผู้เคยเป่าแคนล้อแดนฝั่งโขง ก่อนสายลมสั่งน้องยังเฝ้าคอยซื่อตรง แม้นอายได้ดีสูงส่งอย่าลืมฝั่งโขงนครพนม
หลังจากฟังเพลงเพราะๆจบลงไปแล้วค่ะ ช่วงนี้เรามาพูดคุยกันในเรื่องกล้วยกันต่อค่ะ สรรพคุณและการใช้ประโยชน์ ผลดิบ ใช้ป้องกันและรักษาแผลในกระเพาะอาหาร รักษาท้องเสียเรื้อรัง อาหารไม่ย่อย โดยหั่นทั้งเปลือกเป็นแว่นตากแห้งแล้วบดเป็นผง ปั้นเป็นเม็ดหรือชงในน้ำร้อนดื่ม ใช้ครั้งละประมาณเท่ากับกล้วยครึ่งซีกหนึ่งผล หรือนำผลมาใช้โรยรักษาแผลเน่าเปื่อย แผลติดเชื้อ แผลเรื้อรัง ผลสุก ช่วยขับถ่ายระบายท้อง มีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียและเชื้อรา แก้ท้องผูก บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง รักษาแผลในกระเพาะอาหาร เปลือกผลดิบใช้สมานแผล หัวปลี แก้โรคลำไส้ แก้โลหิตจาง ลดน้ำตาลในเลือด แก้ร้อนในกระหายน้ำ บำรุงน้ำนม บำรุงโลหิต คั้นน้ำบำรุงโลหิต แก้ถ่ายเป็นมูก ยาง ใช้สมานแผล ห้ามเลือด ใบใช้ต้มอาบแก้เม็ดผดผื่นคัน ปิ้งปิดแผลไฟไหม้ ราก ต้มดื่มแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไอท้องเสีย แก้บิด แก้ผื่นคัน กาบต้น ลำต้นใช้ทำเชือก ทำแพเลี้ยงหมู และประเพณีลอยกระทง ใช้ทำกระทงลอยน้ำ นอกจากนี้ กล้วยยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของบางจังหวัด เช่น จังหวัดสุโขทัย เขาจะปลูกกล้วยมากทั้งอำเภอ เช่น อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสำโรง ชาวบ้านจะตัดใบตองขึ้นรถสิบล้อไปขายที่ท่าเตียน หรืออย่างกล้วยไข่ต้องไปที่จังหวัดกำแพงเพชร กล้วยเล็บมือนางต้องไปที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นเองนะคะ สิ่งอื่นที่ควรต้องรู้เพิ่มเติมคือ สาระสำคัญสำคัญคือฤทธิ์ทางเภสัช อาหารเป็นพิษผลข้างเคียงอื่นๆ เพราะอะไรที่มีประโยชน์ก็ต้องมีโทษที่เราควรต้องรู้ จะได้พึงระวัง ป้องกันไม่ให้เกิดกับตัวเรานั่นเองนะคะ สาระสำคัญที่มีอยู่ในกล้วย คือสารแทนนิน มีฤทธิ์ฝาดสมานใช้แก้อาการท้องเสียได้ สารซิชันโดไซด์เป็นสารกลุ่มสเตียรอยด์ เพราะฉะนั้นการใช้ระยะยาวจึงต้องระมัดระวัง เนื่องจากยังไม่มีผู้ศึกษาพิษเรื้อรังของสารกลุ่มนี้ ฤทธิ์ทางเภสัชวิทยา สิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยว่ากล้วย คนส่วนใหญ่ที่กินกันเป็นประจำ นอกจากจะซื้อหาง่าย ราคาถูก สะดวกกิน ยังส่งผลในการได้รับวิตามิน ท้องไม่อืดในเรื่องระบายท้องเป็นหลัก กล้วยยังมีฤทธิ์ฆ่าแบคเชื้อแบคทีเรีย หรือที่เป็นสาเหตุของท้องเสียที่ทำให้เกิดโรคไทฟอยด์ ที่น่าสนใจอีกเรื่องคือ มีฤทธิ์ต้านการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร โดยเฉพาะรายที่กินยาแก้ปวด ไขข้ออักเสบต่างๆ เช่น กลุ่มยาอินโดเมทาซิน และยังเชื่อว่าแป้งจากผลกล้วยออกฤทธิ์สมานแผล และเพิ่มความแข็งแรงของเยื่อเมือกในทางเดินอาหารได้ด้วย กล้วยเป็นพืชที่ใช้ประโยชน์สารพัดนึก ขยายพันธุ์ได้ง่ายโดยแตกหน่อ คนไทยสมัยก่อนใช้ปลูกเป็นไม้คู่บ้านคู่เรือนของคนไทย มีทุกบ้านเรือน นอกจากปลูกหรือเป็นเป็นสิ่งมงคลของบ้าน ขอให้บ้านนี้ประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็บรรลุวัตถุประสงค์โดยสะดวก แต่ที่สำคัญค่ะ เวลาคนจะเข้าเรือนออกเรือน โดยเฉพาะวัยหนุ่มสาวในพิธีมงคลสมรส เขาใช้ต้นกล้วยทั้งต้นมีเครือกล้วย ใช้ยกต้นกล้วยนำแห่ขันหมากของฝ่ายชายเจ้าบ่าว ไปสู่ขอเจ้าสาว มักจะมีต้นอ้อยควบคู่ไปด้วย คนโบราณเขาถือเคล็ดว่า ขอให้มีการสู่ขอให้ประสบความสำเร็จในครอบครัว ความเจริญงอกงามมีลูกๆหลานๆออกมาสืบตระกูลที่อุดมสมบูรณ์ คือการแตกหน่อแตกกอของหน่อกล้วย และต้นอ้อยที่เจริญงอกงามนั่นเองค่ะ แต่สำหรับดิฉันขอเติมว่า ขอให้เจ้าบ่าวสู่ขอฝ่ายหญิง โดยพ่อตาแม่ยายยินยอมยกลูกสาวให้ฝ่ายชายง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากไงล่ะคะ ค่ะ สำหรับเวลาในรายการวันนี้นะคะ ได้หมดลงเรียบร้อยแล้วค่ะ พบกันใหม่กับรายการก้าวไกลกับกศน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กศน กศน นั้นเป็นชื่อย่อกรมการศึกษานอกโรงเรียน เพื่อบริการมวลประชาพัฒนาอ่านเขียน ให้มี โอกาสได้เรียนทัดเทียมโดยทั่วหน้ากันกศน.ช่วยเป็นพลังสอนให้ทุกอย่างทั้งทางอาชีพและสายสามัญ อยากเรียนแขนงใด ศึกษาได้ตามใจใฝ่ฝัน ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันไม่แบ่งชนชั้นด้านการศึกษา จะอยู่ภาคไหน ไม่มีกำหนด ในเมืองหรือชนบท ใกล้ไกลหรือแม้ในป่า บนดอยสูงชันไม่อาจกันเรื่องการศึกษา ขอเพียงแต่มวลประชา สนใจจะมาเล่าเรียน คนทุกคนมีความสำคัญขอเพียงตั้งมั่นอดทนขยันหมั่นภาคเพียร ชื่อกศน.จะดูแลไม่เคยแปรเปลี่ยนเป็นดุจดังแสงเทียนส่องนำทางอยู่กลางดวงใจ